กลับมาอีกครั้งกับที่ปอกสับปะรดพอดีพี่เว็บไปเห็นเมนูในเน็ตมาไก่อบสับปะรดน้ำพริกเผาพี่ก็เลยต้องซื้อสับปะรดถือโอกาสได้อัปเดต skill ไปด้วยเลยพี่อ่ะมอบหมายให้พี่เว็บอะไปล้างปีกไก่มาละครึ่งโลเดี๋ยวทีเนี้ยเราจะมาหมักซอสซึ่งสูตรเนี้ยเขาง่ายมากเลยมีส่วนผสมแค่สี่อย่างซอสมะเขือเทศสองช้อนโต๊ะสับปะรดสับสองช้อนโต๊ะผงปรุงรสไก่หนึ่งช้อนชาจะผัดจะทานน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมไปฟัง original ของเขาคือของเขาเพราะทุกคนเราจะมาทำการหั่นกันนะคะใช้อันนี้ได้ไหม
อ่ะ ช้านะหั่นหมดสับปะรดแล้วไหม วันนี้วันนี้
ดูดีเลยรอบเนี้ยต้องดีกว่ารอบที่แล้วอยู่แล้วแหละเราก็แค่กดลงไป
เขาให้หมุนนะ
คนนี้อย่าจับสิ สับปะรดไม่นิ่งแต่จิตใจฉันนิ่งแล้วนะทำได้ดีเว้ยฉันภูมิใจในตัวเธอสุดยอ
อย่าลืมเอาออกด้วย
ด กดลงไปอ่ะ ว้าวพี่เว็บเก่งมากเสร็จแล้วเราจะเรียงไก่เข้าหม้อทอดปรับอุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบองศาสิบห้านาทีเอาออกมากลับด้านแล้วก็อบต่ออีกสิบนาทีน่ากินมากทุกคน
ตอนย่างอยู่อ่ะหอมมากพี่ต้องเดินมาดูเลย
เขาใส่กุ้งแห้งต้องเยอะเขาก็ยังบอกเลยนะว่าไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่สีไม่ใส่ผงชูรสด้วย
ดูความฉ่ำนี้ เมื่อกินสับปะรดเหมือนผัดเปรี้ยวหวานแต่ไม่ใช่เปรี้ยวหวานเฮ้ยซับซ้อนอ่ะ
อืมคล้ายๆผัดเปรี้ยวหวาน
แบบมีความเผ็ดนิดนึงอ่ะ
มันจะมีความหอมๆของพริกเผาเข้าไปด้วย
ใช่อร่อยอยู่นะ
ขนาดเราไม่ได้ทำกับข้าวบ่อยนะสามารถทำอร่อยได้เลยเพราะว่าเรามี
น้ำพริกเผาไทยตามแม่ประนอมติดครัวไงจ๊ะ
ซื้อได้ตามเซเว่นห้างชั้นนำทั่วไปแล้วก็ออนไลน์ official ของเขา
และ TikTok แม่ประนอมด้วยจ้ะ
จะผัดจะทาน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอม